สวัสดีครับแฟนๆทางช่อง YouTube ของ Heretek Channel ครับ เกี่ยวกับคลิปในวันนี้ มีสกู๊ปครับจากทางดิเซนฟิลครับ มีการบอกว่า ทำไมอาร์เน สล็อตเนี่ยถึงไม่ค่อยให้โอกาสนักเตะสำรอง 5 คน ลงเล่นเป็นตัวจริง นะครับ คือเหมือนกับไม่ค่อยกล้าให้ออกสตาร์ท ไม่ค่อยกล้าจะใช้งาน นะครับ ซึ่งอันเนี้ยก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้แฟนลิเวอร์พูลเนี่ยค่อนข้างจะ ไม่เข้าใจ นะครับ เขาบอกว่าทีมเนี่ยมีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บเยอะ แต่ว่านักเตะสำรองอ่ะก็ ไม่ค่อยใช้งานเขา นะครับ สกู๊ปชิ้นนี้ครับ คุณโมสจวต จาก เดนฟิลด์ครับ ได้มีการเขียนเอาไว้ บอกว่า มันเป็นอาการหนึ่งของผู้จัดการทีมที่กำลังเผชิญกับแรงกดดัน เมื่อใดก็ตามครับ ที่รายชื่อนักเตะลิเวอร์พูลถูกประกาศออกมา จะต้องมีคนที่รู้สึกไม่พอใจอยู่เสมอ การจัดทีมของอาร์สล็อตสำหรับเกม FA ครับกับบาร์นสลีย์นะครับ นั้นแข็งแกร่งกว่าทีมที่เขาเลือกในการเล่นบอลถ้วย ในคาราบาวครับที่แพ้กับคริสตัลพาเลสหรือพลีมัธมาก นะครับ หมายถึงว่า เห็นชัดเจนว่าตอนเนี้ย ตั้งแต่ตอน FA ครับแล้วอ่ะ ที่ผ่านมาจะใช้ผู้เล่นสำรอง แต่พอมา เป็น FA ครับปีนี้ลิเวอร์พูลจัดตัวจริงลงไปเยอะมาก เนื่องจากว่า ถ้วยพรีเมียร์ลีกเนี่ยลิเวอร์พูลเนี่ยหลุดลอยแล้วสำหรับการป้องกันแชมป์นะครับ ก็เหลือแค่การติด top four นะครับ การที่จะ คว้าถ้วย FA ครับหรือยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก และอาร์เซนอลเองก็ผลงานเองมีปัญหาด้วย สถานการณ์ล่าสุดนี้คือนะครับอาจจะไม่แพ้ใคร 12 เกมติดต่อกัน นะครับ ในทุกรายการชนะ 6 เสมอ 6 แต่ก่อนหน้านั้นนะครับ 12 เกมแพ้ไปถึง 9 ผลงานตอนนี้ครับเสมอ 4 เกมติดในพรีเมียร์ลีก ดังนั้นนะครับ ความกดดันใส่อาร์เซนอลนั้นมีมากนะครับทำให้เขาเนี่ยแทบจะไม่ชายตามอง บรรดานักเตะสำรองนะครับ มีการออกสตาร์ทที่พบเห็นได้ยากของฟริโกเคียซ่าและริโอเอ็นกูโมฮา แต่เทรไนโอนี่นะครับ แน่นอนเลยครับว่า เขาก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ถูกมองเหมือนกันว่า ได้ลงเล่นน้อยเกินไป คาวินแลมซี่นะครับหรือแม้กระทั่งวัตรุเอนโดนะครับก็มีชื่อในตัวสำรองแต่ก็ไม่ได้ใช้ แฟนบอลลิเวอร์พูลครับมีการเรียกร้องให้อาร์เซนอลเนี่ยเปิดโอกาสให้ผู้เล่นทั้ง 5 คนนะครับได้ลงสนาม ในช่วงเวลาที่แตกต่างกันบ้างนะครับ แต่คำพูดเชิงให้กำลังใจสล็อตกลับไม่เคยถูกเอาไปใช้ ในการแข่งขันที่มีความหมายจริงๆนะครับเป็นเรื่องธรรมดาครับที่เฮดโค้ชคนใหม่ที่ใช้เวลา1ปีในการประเมินว่าเขาสามารถทำงานร่วมกับใครได้บ้าง จะต้อง เหมือนกับเจอกับแรงกดดันเพราะ ตอนนี้ ถ้าเกิดทีมมีปัญหา โอกาสที่เจ้าตัวจะเซฟเก้าอี้ก็มีน้อยลงโดยเพราะเมื่อชาบี อลองโซตอนนี้นะครับเขาว่างงานแล้ว มีโอกาสจะมา คุมทีมแทนเขาด้วย การย้ายออกไปในตอนซัมเมอร์ของดาวินนูนเยสยาเรลควานซาคอสตาซิมิคาสไทเลอร์มอร์ตันและฮาเวียร์เลสเนี่ยบ่งชี้ว่าขุมกำลัง พวกนี้คือตัวที่สล็อตไม่อยากจะใช้ นะครับแม้กระทั่งหลุยส์ ดิอาซก็ต่อสัญญาไม่ได้ และคุณย่อมคาดหวังที่จะเห็นว่าตัวที่เหลืออยู่สล็อตจะใช้งานทั้งหมด แต่ถึงกระนั้นครับนักเตะ5คนครับที่ถูกพูดถึงบ่อยๆทั้งเคียซ่าเอนโดเอนกูโมฮาเทไนโอนี่และรวมถึงไอ้หนูคาวินแลมซี่ นะครับรวมกันแล้วครับได้ออกสตาร์ทตัวจริงเพียง1นัดเท่านั้นในพรีเมียร์ลีกและแชมเปี้ยนลีกครับ โดยเป็นเกมที่ปีกชาวอิตาเลียนคือเคียซ่าได้ออกสตาร์ทตัวจริงในเกมเหย้าพบกับวูฟเพราะว่าวันนั้นครับอเล็กซานเดอร์อีซักโมซาลาโคดี้กักโปและโซบอสไลไม่พร้อมเล่น ระหว่างพวกเขาทั้งหมดครับมีการติดทีมใน2รายการดังกล่าวรวมกันถึง89ครั้ง นะครับแต่การได้ลงสนามตัวจริงเพียง32นัด รวมเวลาเพียงแค่398นาที อันนี้บอกได้เลยว่าน้อยกว่าเฟอร์จิลฟานไดค์ซะอีก เฟอร์จิลฟานไดค์คนเดียวครับลงเล่นในแชมเปี้ยนลีกไปถึง540นาที แต่ตัวสำรองเนี่ยสล็อตไม่ใช้งานครับ เคียซ่านะครับถูกลงทะเบียนเล่นในฟุตบอลยุโรปเพียงแค่ครั้งเดียวหลังจากที่โจนี่เลโอนี่ได้รับบาดเจ็บจนต้องพักยาวขณะที่คาวินลัมซี่เนี่ยคือไม่มีโอกาสได้ลงเล่นในเกม ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเพราะไม่ส่งชื่อนะครับ ข้อความที่ส่งออกมานั้นพวกเขาถูกใช้งานก็ต่อเมื่อไม่มีทางเลือก ประตูชัยในช่วงทดเวลาบาดเจ็บ ในเกมที่เจอกับนิวคาสเซิลวันนั้นลิโอนกูโมฮาถือว่าเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่น่าจดจำของไอ้หนูรายนี้และถูกมองว่านะครับเป็นหลักฐานว่าถ้าคุณ เก่งพอคุณก็แก่พอนะครับแต่สล็อตเองก็เหมือนกับจำกัดจำเขี่ยการใช้งานของลิโอนกูโมฮาทั้งที่ โคดี้กัปโปเองสไตล์การเล่นก็ไม่ได้ตอบโจทย์กับการเล่นริมเส้นทางฝั่งซ้าย2เกมหลังมานี้ครับลิโอนกูโมฮาเหมือนกับได้ลงสนามมากขึ้นนะฮะตัวสำรองแต่สล็อตเองก็ไม่กล้าจะใช้ไอ้หนูลิโอนกูโมฮาในการออกสตาร์ทตัวจริง นะครับ อย่างไรก็ตามครับการลงสนามทั้ง 6 ครั้งของลีโอนกูโมฮาในลีก ล้วนเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ทีมกำลังสิ้นหวัง นะครับและตัวเลือกถูกใช้ไปหมดแล้ว อาร์เน สล็อตครับมีการประเมินนักเตะกลุ่มรอบนอกของลิเวอร์พูลต่ำเกินไปหรือไม่ เรื่องนี้ครับมีมากกว่ามุมมองเดียว เมื่อเคียซ่าได้รับโอกาสลงสนาม ก็ต้องยอมรับเหมือนกันว่าเคียซ่ากลับไม่สามารถคว้าโอกาสนั้นไว้ได้ บ่อยครั้งครับที่เห็นว่าเขาพยายามอย่างเต็มที่แต่แทบไม่มีอะไรช่วยทีมในแง่ของคุณภาพหรือเทคนิคหรือความคิดสร้างสรรค์ ช่วงเวลาที่ดีที่สุดเพียงครั้งเดียวของเขาคือการ ที่เปิดนะครับในฤดูกาลที่เจอกับบอร์นมัธ นะครับที่เขาก็มีส่วนยิงประตูได้ ขณะที่การลงเล่นอีก12นัดนับตั้งแต่ที่มีส่วนร่วมกับประตูครั้งล่าสุด นะครับกลับถูกตีว่า ไม่ได้มีอะไรที่จะช่วยทีมได้ เหมือนกับเกมกับบอร์นมัธมันเป็นมาตรฐาน ที่ดูดีแต่จากนั้นมาก็ไม่ได้ช่วยทีม เอ็นกูโมฮากับเทโรนี่2นักเตะดาวรุ่งเป็นผู้เล่นพรสวรรค์แต่จำเป็นต้องรับการดูแลอย่างระมัดระวัง การออกสตาร์ทคาวิน ลัมซี่ในเกมกับคริสตัลพาเลซศึกคาราบาวครับเป็นตัวจริงครั้งแรกของเขากับสโมสรในรอบ 1,085 วัน และแผนเดิมตอนแรกคือการปล่อยยืมตัวเขาจนกระทั่งคอนเนอร์แบดลีย์ครับมีอาการบาดเจ็บยาวต้องผ่าตัดเลโอนี่ด้วยก็เลยต้องเก็บทาง คาวินแลมซี่เอาไว้ บทบาทตัวปิดเกมของเอนโดซึ่งถูกออกแบบมาเพื่อรักษาสกอร์นำแทบไม่มีความจำเป็นเนื่องจากลิเวอร์พูล มีสกอร์นำให้ปกป้องน้อยลงและเขาก็มีการบาดเจ็บ การลงเล่น2นัดหลังสุดของเอนโดกับเชลซีและลีดส์ การปกป้อง ผลการแข่งขันก็ไม่ประสบความสำเร็จด้วยเมื่อทีมเสียประตูในช่วงท้ายเกมและ0-3 แต้มสำคัญไป เขาก็ให้เหตุผลว่านี่คือเหตุผลว่าทำไมสล็อตถึง ไม่ใช้งาน นักเตะเหล่านี้ในการออกสตาร์ทตัวจริง และบางคนก็เหมือนกับถูกเมินเฉยนะครับ อาร์เน สล็อตครับต้องการทีมขนาดเล็กเหมือนกับเป๊ป กวาร์ดิโอลาหรือเปล่า ทุกเหตุผลข้างต้นล้วนสมเหตุสมผล ในการอธิบายว่าทำไมนักเตะเหล่านี้จึงไม่ได้ลงสนามบ่อยกว่านี้ แต่ปัญหาสำหรับสล็อตคือเมื่อเขาแสดงจุดยืนอย่างชัดเจนซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่าต้องการทำงานกับทีมขนาดเล็ก เขาไม่อาจแบกรับผู้เล่นจำนวนมากที่เขามองว่าไม่สามารถส่งลงตัวจริงได้ ท่าทีของเขาในการเรื่องเกี่ยวกับขนาดทีมครับปรากฏอย่างต่อเนื่องในช่วงเวลาการคุมทีม ดังที่เขาได้มีการอธิบายต่อความพ่ายแพ้ในการเจอกับพาเลสที่โดนยิงทดเจ็บตอนตุลาคมเขาบอกว่าผมเชื่ออย่างหนักแน่นว่านักเตะ20 หรือ 21 คนก็เพียงพอแล้ว แต่คุณต้องรักษาความฟิตพวกเขาเอาไว้ให้ได้ เหมือนกับที่เราทำได้เมื่อฤดูกาลก่อน แต่เขาก็มีการสวนอาร์เน สล็อตบอกว่าคุณก็บอกเองว่าทุกวันนี้ที่ทีมคุณมีปัญหาคุณมีตัวผู้เล่นบาดเจ็บแต่คุณก็ไม่ใช้งานบรรดานักเตะสำรองที่มีอยู่ นะครับความล้มเหลวในการรักษาความฟิตของขุมกำลังสำรองเนี่ยนะครับ ทำให้ตัวสำรองเนี่ยก็เหมือนกับซ้อมแบบไปทีหนึ่ง ไม่ได้มีความ มีแรงจูงใจที่คิดว่าเขาจะได้ลงสนาม ซึ่งจุดเนี่ยก็เป็นจุดที่อันตรายนะครับสล็อตเองเนี่ยจะเลือกนักเตะสำรองก็ต่อเมื่อเขาไม่มีทางเลือกนะครับ เอาง่ายๆครับอย่างเคียซ่า เอ็นกูโมฮาเอนโดเทไนโอนี่หรือแรมซี่นะครับ เล่นในพรีเมียร์ลีกและแชมเปี้ยนลีกเนี่ยแต่ละคนนะครับเล่นไปกี่นาที หมายถึงลงเล่น2รายการรวมกันนะเคียซ่าเนี่ย ว่าได้เยอะนะ291นาที เอนโด223เอ็นกูโมฮาครับ76นาที เทไนโอนี่นะครับดูสิครับ2นาทีนะครับ แรมซี่0นะครับคือถ้าเกิดว่าเป็นรายการใหญ่เนี่ยไม่แทบไม่ใช้เลยดาวรุ่ง สล็อตบอกว่าผมชอบทีมของผมมากแต่เราไม่ได้มีนักเตะ25หรือ26คนดังนั้นถ้าเรามีการบาดเจ็บ2 3 4เหลือผู้เล่นแค่15หรือ16คนลิโอและเทร เป็น2คนในกลุ่มนั้นมันก็จะเริ่มซับซ้อนขึ้นก็หมายถึงเขาก็จะไม่ไว้ใจไงกับดาวรุ่ง นี่เป็นการตัดสินใจที่ผมและผู้อำนวยการกีฬาริชาร์ดฮิลตัดสินใจร่วมกัน ผมเชื่อมั่นในสิ่งนี้อย่างเต็มที่เพราะถ้าคุณมีผู้เล่น25คนมันยากมากในการบริหารทีม ย้อนกลับไปตอนเดือนกุมภาพันธ์สล็อตอธิบายวิธีการของเขาอย่างละเอียดมากขึ้น การเลือก11ตัวจริงเป็นเรื่องยากแต่การบอกใครสักคนว่าเขาจะไม่มีชื่อเนี่ยมันยากกว่า การต้องตัดคนที่ต้องทำงานหนักทุกวัน อยากมีส่วนร่วมกับเกมแต่ไม่ได้แม้จะเดินทางไปกับทีมนั่นคือการตัดสินใจที่ยากสุดสำหรับผม นะครับก็คือพูดแบบนี้ครับสล็อตไม่ใช่ผู้จัดการทีมระดับสูงคนเดียวนะที่ทำงานด้วยแนวทางนี้ นะครับ รายงานจากเนฟิลบอกว่า เป๊ป กัวร์ดิโอลาเมื่อเขาประกาศในเดือนพฤษภาคมว่า เขายอมเดินออกไปโดยดี กว่าการที่มีการคุมทีมแบบที่มีขนาดใหญ่เกินไปเขาพร้อมจะอำลาทีมนะ คือเขาต้องการทีมที่สมดุลมากกว่า ตอนนั้นเป๊ปบอกว่า ผมไม่ต้องการแบบนั้น ถ้าผมมีทีมที่ใหญ่เกินกว่าที่ผมต้องการผมขอลาออก ทำทีมนะครับให้มันกระชับ และมีโอกาสส่งทุกคนลงเล่นได้แบบนี้แหละผมจะอยู่ต่อ มันเป็นไปไม่ได้สำหรับจิตวิญญาณของผมที่จะปล่อยให้นักเตะของผมนั่งบนอัฒจันทร์โดยที่ไม่ได้เล่น แม้น้ำเสียงจะดูมีเกินจริงอยู่บ้างแต่การสื่อสารที่ออกมานั้นชัดเจน ตลอดอาชีพ กับ แมสตี้ในการคุมทีมเป๊ปนะครับบริหารทีมที่มีขนาดเล็กสุดทีมหนึ่งในลีกมาโดยตลอด หมายถึงนะครับ การที่เขาอาจจะมีผู้เล่นที่เยอะแต่เขาจะมีกลุ่มที่เขาจะเลือกใช้นะครับจากตารางที่มีการเปรียบเทียบครับ มีเพียงในฤดูกาลแรกและฤดูกาลล่าสุดเท่านั้นที่กุนซือชาวสเปนมอบโอกาสการออกสตาร์ทในลีกให้กับนักเตะมากกว่า 20 คน ฤดูกาล 2016-27 เขายังอยู่ช่วงระหว่างการปรับทีมและแนวคิดของตัวเองขณะที่ปี 24-25 ก็คือซีซั่นก่อนฟอร์มที่ดิ่งลงและการบาดเจ็บจำนวนมากบังคับให้เป๊ปต้องเข้าสู่ตลาดซื้อขายดึงนิโก้กอนซาเลสโอมามามูชอับดูกอเดียคูซานอฟและวิกเตอร์ไลส์ในราคารวมถึง173 ปอนด์ นะครับแต่ว่า173 ล้านปอนด์นะครับแต่ว่าพวกนี้ ก็ใช้บ้างไม่ใช้บ้าง การซื้อขายในฤดูกาลนี้ทำให้จำนวนผู้เล่นสุทธิ ลดลง2คน มีการปล่อยวิกเตอร์ไลส์ไปให้ยืมตัวด้วยนะครับ แล้วก็ตอนนี้ทีมมีการบาดเจ็บอย่างรูเบน ดีอาส จอห์นสโตน ยอสโก กอดิโอทำให้ทีมต้องมีการเซ็นสัญญากับมาร์คเกฮี แต่แน่นอนเลยครับ ฟอร์มที่ตกต่ำการบาดเจ็บจำนวนมากนะครับ มันก็น่าจะใช้ผู้เล่นสำรองมากขึ้น ซึ่งที่ลิเวอร์พูลเนี่ย ถ้าอาร์สล็อตเขาไม่ใช้นักเตะสำรองและเขามีมาบ่นเรื่องการบาดเจ็บอันนั้นก็คงจะ ไม่เป็นที่พอใจสำหรับแฟนๆอยู่แล้วนะครับ ลิเวอร์พูลบอกว่าลิเวอร์พูลมองลิโอนกูโมฮาเป็นตัวแทนของหลุยส์ดีอาสหรือเปล่า ประเด็นนี้ครับน่าสนใจ การให้นักเตะ 18 คนได้ออกสตาร์ทในลีกอย่างน้อย 5 นัด เพียงพอสำหรับแชมป์พรีเมียร์ลีกในปีแรกของสล็อต หากร็อบโบเชมิฟิมปงได้ออกสตาร์ทเพิ่มอีกคนละ 1 นัด โจโกเมสเพิ่มอีก 2 นัดก่อนเดือนพฤษภาคมตัวเลขเหล่านั้นก็จะเท่ากันณจุดนี้ดูไม่ได้น่าเป็น ที่พูดได้ง่ายว่าลิเวอร์พูลจะไม่มีการซื้อใครเข้ามาเพิ่มอีก นะครับ สิ่งสำคัญก็คือสล็อต นะครับมีการวางแผนเอาไว้ถึงเรื่องการใช้นักเตะที่เขาต้องการ นะครับ แต่ถึงอย่างนั้นครับเกี่ยวกับเคสของลิโอนกูโมฮาก็เป็นอีกหนึ่งทางครับที่สโมสรเองอยากจะให้ใช้งานของเขามากขึ้น นะครับ หลังจากที่เราได้มีการเสียลุยดิอาสไปและไม่ได้มีการเสริมนักเตะตัวริมเส้นเข้ามา สล็อตยอมรับว่าเขามีความลังเลในการหมุนเวียนนักเตะของเขานะครับและการ ได้เห็น นะครับนักเตะกลุ่มหลักๆได้ลงเล่น กับผลงานที่เป็นอยู่ตอนนี้ยังไม่ได้ตามที่เขาต้องการเลยเพราะฉะนั้นการจะให้โอกาสนักเตะสำรองมันจึงเป็นเรื่องที่ยากมากกับการปรุงทีมของเขาในนาทีนี้ และโดยเฉพาะกับการมองว่า ทีมของเขานะครับมีความคิดถึงเรื่องสไตล์การเล่นของ PSG ด้วย ความเป็นไปได้คือสถานการณ์ตอนนี้เกี่ยวกับนักเตะสำรองทั้ง 5 คน นะครับ มีโอกาสครับบางคนจะโดนปล่อยตัวตอนซัมเมอร์ ย้ายออกไปซึ่งก็มีการพูดถึงครับพอลจอยส์มีการพูดถึงเรื่องของฟริโกเคียซ่าน่าจะอำลาทีมหลังจบฤดูกาลนี้และเฮียก็เชื่อว่าวาตารุเอนโดก็มีโอกาสจะไปด้วย นะครับ ขณะที่ดาวรุ่งบางคนก็อาจจะต้องโดนปล่อย หมายถึงคาวินแรมซี่ และ ก่อนหน้านี้ก็มีแนวคิดถึงการปล่อยลิโอนกูมูฮากับเทแนวนี่ให้ยืมด้วยนะเพราะฉะนั้น5คนเนี่ย ถ้าจบฤดูกาลนี้ไปมีโอกาสที่ฤดูกาลหน้าจะไม่ได้อยู่ในทีมในสถานการณ์ที่มันแตกต่างออกไป ในระหว่างนี้ครับสล็อตอาจต้องยอมเสี่ยงด้วยการมอบโอกาส นักเตะเหล่านี้ให้มากขึ้นแต่แน่นอนเลยว่า เขาก็ต้องชั่งใจให้ดีเนื่องจากว่า ตำแหน่งเก้าอี้ของเขาครับตอนนี้ถูกบีบ จนชนิดที่ว่าเขากดดัน และโอกาสตกงานมีสูงมากจริงๆถ้าเขายังใช้นักเตะตัวหลักได้ไม่ดีพอโอกาสที่ตัวสำรองจะออกสตาร์ทตัวจริงจึงไม่น่าจะเกิดขึ้นครับซึ่งแฟนๆมองเรื่องนี้ยังไงครับก็ลองมาว่ากันครับ ในส่วนของคลิปนี้ครับต้องขอขอบคุณทาง The GENT ครับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับท่านชายมีพกไว้มั่นใจทุกแมตช์ครับสั่งซื้อครับถูกสุดเลยแอดไลน์ @fod007 ครับหรือโทรไป 065-535-3289 ครับวันนี้เฮียต้องขอลาไปก่อนครับวันนี้นะครับคืนนี้เดี๋ยวเราเจอไลฟ์กันอีกทีหนึ่งและบอกเลยว่า เป็นเกมสำคัญที่ชาวหงส์ต้องจับตามองครับในการเยือนมักเซยครับ
The GENT มีพกไว้มั่นใจทุกแมตช์ The GENT มีพกไว้มั่นใจทุกแมตช์ The GENT มีพกไว้มั่นใจทุกแมตช์ เจนมีพกไว้มั่นใจทุกแมตช์นิสสันสเตเดียม เจนมีพกไว้มั่นใจทุกแมตช์ลิเวอร์พูลชนะ 3-1 เย้